สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูคมเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง ของ ระบบหายใจนะครับระบบหายใจนั่นเอง นะครับ ความสำคัญของระบบหายใจระบบหายใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับเข้า และออกจากร่างกายโดยการหายใจเข้าเพื่อรับก๊าซออกซิเจนและการหายใจออกเพื่อขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ออกจากร่างกายทำให้เราสามารถทำงานและทำกิจกรรมประจำวันได้อย่างเป็นปกตินะครับโดยเฉพาะการทำงานของระบบสมองหากสมองขาดก๊าซออกซิเจนเพียงไม่กี่นาทีสมองอาจจะตายได้นะครับไม่สามารถสั่งการให้ร่างกายทำงานต่อได้นั่นเองนะครับ องค์ประกอบของระบบหายใจมีอะไรบ้าง นะครับ 1. จมูก 2. ควบทางเดินหายใจนะครับหรือทางเดินคือขั้วปอด 3. ปอดนั่นเอง 1. นะครับ 1. จมูกทำหน้าที่หายใจนะครับเพื่อ นำก๊าซออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและหายใจออกเพื่อนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายในจมูกนะครับจะมีขนจมูกเพื่อและเยื่อเมือกทำหน้าที่กรองและดักจับฝุ่นละอองต่างๆที่มีเซลล์รับกลิ่นทำให้เราได้กลิ่นต่างๆอย่างที่บอกครับเยื่อเมือกทำหน้าที่กรองและดักจับฝุ่นแสดงว่าสิ่งนั้นแปะคืออะไรครับคือ ขี้มูกนั่นเองนะครับ ขี้มูกก็จะคอยดักจับเป็นเนื้อเยื่อนะครับมีฝุ่นละอองก็จะติดอยู่ที่ขี้มูกนะครับ 2. หลอดลมนะครับหลอดลมเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอดและดักฝุ่นละอองไม่ให้เข้าสู่ปอดนั่นเอง 3. ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์โดยถุงลมเล็กๆมากมายที่อยู่ในปอด 3. นะครับการทำงานของระบบหายใจนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ การทำงาน อากาศภายนอกร่างกายหายใจเข้าผ่านจมูกนะครับ ผ่านหลอดลมเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซโดยถุงลมเก็บอากาศไว้แลกเปลี่ยนออกซิเจนซึมเข้ากระแสเลือดคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกนะครับตรงนี้นะครับ สีแดง คือออกซิเจน นะครับ เลือดดีนะครับเลือดแดงสีดำคือเลือดดำและสีน้ำเงินนี้เลือดดำนะครับ ทำการแลกเปลี่ยนที่ถุงปอดนะครับถุงลมปอดเนี่ยถุงปอดนะครับเล็กๆมันจะมีถุงปอดเล็กๆนี่เต็มปอดเลยนะครับแลกเปลี่ยนก๊าซเสร็จปุ๊บ ก็จะหายใจ ทางจมูกแล้วก็ออกมาปกติเหมือนเดิมนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนทำการแลกเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็จะโดนขับออกไปนะครับ อากาศจะผ่านเข้าทางรูจมูกเข้าสู่หลอดลมขั้วปอดแขนงปอดและถุงลมตามลำดับ อากาศในถุงลมจะ แลกเปลี่ยนก๊าซและกับเลือดฝอยที่อยู่หุ้มรอบๆโดยแลกเปลี่ยนออกซิเจนออกจากถุงลมหายโดยการหายใจเข้า เข้าไปยังหลอดเลือดฝอยและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จะแพร่จากเส้นเลือดฝอยเข้ามายังถุงลมเพื่อจะถูกขับออกและ หายใจออกต่อไปนะครับ วิธีการดูแลรักษาเดี๋ยวเพิ่งกันเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่ครูคมได้บอกไปนะครับ หายใจเข้ามานะครับการทำงานมันเราหายใจเข้าผ่านจมูกนะครับผ่านหลอดลมผ่านแขนงปอดที่เขาบอกไปนี่คือแขนงปอดนะครับแล้วก็ถูกเข้าที่ปอด ปอดก็จะผ่านที่มาที่ถุงลมนะครับ ลักษณะของถุงลมจะเป็นแบบเหมือนเปาะกระเปาะเล็กๆนะครับหลายๆกระเปาะนะครับ โดนแลกเปลี่ยนกันผ่านหลอดเลือดฝอยนะครับเสร็จแล้ว ก็จะถูกขับออกมานะครับแลกเปลี่ยนกันเสร็จปุ๊บก็จะถูกขับเข้ามาเหมือนเดิมผ่านมา ขั้วปอดผ่านหลอดลมผ่านจมูกแล้วก็หายใจออกตามปกตินะครับนี่คือการทำงานของมันนะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานปกตินะครับ1นะครับอยู่ในบริเวณที่อากาศที่บริสุทธิ์หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละออง ใช้ผ้าปิดจมูกเมื่ออยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นควัน 2. รักษาสุขภาพโดยการรับประทานอาหารดื่มรับประทานอาหารดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งประมาณ 30 นาที 3. รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ เมื่ออากาศเย็นจะต้องห่มผ้าหรือสวมเสื้อผ้าหนาๆ 4. สวมหน้ากากอนามัยเมื่อตนเองเป็นหวัดหรือ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคในกรณีที่ผู้อื่นเป็นหวัดควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดต่อของเชื้อโรคอันนี้เราจะอยู่ในสถานการณ์ปกติตอนนี้เลยสถานการณ์ปัจจุบันก็คือของโควิด -19 นะครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 5. ระมัดระวังไม่ให้หน้าอกถูกกระแทกนะครับ การหายใจเป็นกระบวนการที่สำคัญที่ช่วยให้เรามี การทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างปกติดังนั้นเราจึงรู้จักป้องกันและหลีกเลี่ยงนะครับสิ่งที่มีผลกระทบต่อระบบหายใจเพื่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับแบบฝึกหัดที่คมจะให้ทำนะครับแบบฝึกหัดชิ้นที่3เรื่องระบบหายใจนะครับ ให้นักเรียนอภิปรายและสรุปความสำคัญของระบบหายใจที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของร่างกายและวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานตามปกติ บันทึกลงในแผนผังความคิด นะครับ ระบบหายใจ ความสำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาร่างกาย นะครับนักเรียนเขียนมาความสำคัญมีอะไรบ้าง ความสำคัญของระบบหายใจ 2. วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานตามปกติ มีอะไรบ้าง ครูได้บอกไปแล้วมีหลายข้อเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฟังจากครูที่ครูสอนแล้วเนี่ย คลิปที่ครูสอนคลิปนี้ครูอธิบายแล้ว นักเรียนสามารถไปกลับไปทบทวนตามหนังสือได้นะครับ หนังสือเรียนที่ได้แจกไปนะครับ มีเนื้อหาหมดเลย ฟังครูคมอธิบายเสร็จปุ๊บไปอ่านหนังสือสักหนึ่งรอบ แล้วก็ทำในใบงาน นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จใน เขาเรียกว่า มันจะมีเนื้อหาที่สำคัญทั้งหมดเลยนักเรียนสามารถสรุปและย่อลงมาและใส่ในใบงานและนำมาส่งได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูคมก็ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ